สวัสดีคนด้วยนะครับพวกผมพี่เกมกากแล้วนะครับผมก็มาอยู่เกม PB นะฮะ ช่วงนี้ก็ต้องรีบเล่นกันหน่อยนะครับผมไม่ค่อยเจอโปรนะครับก็ต้อง รีบเล่นกันต่อไปนะฮะ ไหนดูเซ เล่นอะไรดีนี่อ่าบาเลต ของเรามันก็น่าจะเป็น โอเคซ่อม เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินซ่องซ่องอะไรซ่อมซองควงอ่า โอเคเราใส่ฉายาเลย เอ้ยไม่เอาดีกว่าเราเอา อยากเล่นกลบ้านนะครับผมเผื่ออักอะไรหมดวันแล้วก็ บาเลตไม่หมดวันไงนะ ก็ทำใจนะฮะก็หาลาเล่นแป๊บหนึ่ง เดินมาเดินมาเดินมาเดินมันจะล็อกห้องทำไมวะ เมื่อกี้รหัสเซิร์ฟแปดป่ะ Red Lock Headhunter M Station ขอเล่นเป็นอัคแล้วกันนะ ก็ ดูฉายาแป๊บหนึ่ง น่าจะ แต่ฉายาแป๊บ นี่ครับ ยัดมั่วไปเลยนะฮะรู้เรื่องเลย เอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้สีเราเป็นคนนำอยู่คนตาม อึ้ง อึ้งสิ อึ้งดินะฮะอึ้งแป๊บเลยครับตาย ปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เมาลง โอเคได้หนึ่งคิว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมาส์เร็ว เราที่แปด ว่ามันหัวกัน หลายคนถามทำไมไม่ใส่รันสี่ครับ ไม่อะ รันสามก็ดีแล้ว นี่ครับมันควบคุม โอ้หน้าตายครับ เป็นปืนปะ เฮือไหนลองคิดซูเปอร์วีซิว่ามันแบบว่า นี่ฮะสี่ตายสองครับผมโอเค รู้ว่ารู้สึกว่าฉายานี้ครับทำให้เราครับ เป็นตัวตัวเราไอ้เชี่ยคุยพูดอะไรวะ โอ้ ปืนอะไรมันวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 มันหัวเกินไปแล้ว โอ้โหแบบเดียวได้ตายสี่เลยนะ รู้สึกว่าฉายานี้ไม่น่าจะเหมาะกับคิสซูเปอร์วีสักเท่าไหร่ โอ้โหแม่งลั่นหัวโหดมากนะแต่ละคน แล้วก็ใช่ไหม ด่ากากก็ด่าไปเถอะนะฮะปล่อยมันไป เขาเล่นเก่งเขาน่าจะรู้ฝีมือตัวเองนะ ไอ้เหี้ยแต่นี่โง่จริง หนึ่งร้อย อ๋อมันอยู่ในช่วงกิจกรรมนะฮะก็ อีกสักเกมดีกว่า อือฮึ ไม่ใช่ค่อยชอบ Headhunter เด็ดมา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 พอ ถามว่ากลัวแพ้ไหม ก็ไม่ คือมันก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะ อุ้ยโอ้โห The fuck moment โอ้โหแม่งทั้งสไนทั้ง Devil Devil สี่ครับตอนนี้เราตามถึงสองเท่าด้วยกันครับคะแนน ไม่ต้องไม่ต้อง ไหนใครแม่ง เอาเว้ยเอาเว้ยสไนมันต้องเจออักนะฮะ มาเลยมาเลยสไนมันต้องเจอปืนนี้ โหมันยิงโหดมากสไนสไนบ้าเลยกลเออ มันยิงโหดมากกลเออ พระเจ้า พระเจ้า my goodness โอ้มันยิงโหดชิบหายเลย ไหน มาดิ มาดิ โอ้โห ว้าว บอกเลยว่าว้าวนะฮะแม่งยืนอึ้งอึ้งทึ่งทึ่งเลย
Red team win.
โอเค เปลี่ยนฉายาแป๊บ อ๋อ ควบคุมแรงถีบปืนมันก็ เอาช่างมันครับ โอเคครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ